สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับครูปาล์มนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะครับในเรื่อง การคูณการหารเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะครับคุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ที่สั่งนักเรียนไปนะครับในคาบที่แล้วนะครับ ซึ่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับในหน้า 41 ข้อ 2 กับข้อ 3 นะครับ มาดูข้อ 2 ก่อนนะครับ โจทย์บอกว่า วงเล็บเปิดเศษ2ส่วน7บวกเศษ9ส่วน14วงเล็บปิด คูณ1เศษ8ส่วน13นะครับ วิธีทำนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือทำในวงเล็บก่อนนะครับ เพราะมีวงเล็บ ในวงเล็บ เป็นการบวกนะครับ นี่ครับในวงเล็บ ดังนั้นเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับเศษ2ส่วน7บวก เศษ9ส่วน14นะครับ การบวกเศษส่วนนะครับ ก็คือต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ตัวส่วนตอนนี้ของเราเป็น7กับ14นะครับ ส่วนไม่เท่ากัน ยังไม่สามารถบวกกันได้นะครับ ดังนั้นต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนทำส่วนให้เป็นอะไร7นะครับ7สามารถทำให้เป็น14ได้โดยการเอา7ไปคูณกับ2นะครับ ดังนั้น ทำส่วนให้เป็น14นะครับ14เป็น14อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ได้เศษ9ส่วน14เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเศษ2ส่วน7นะครับ7มันต้องคูณ2ถึงจะได้14ดังนั้น เศษ2ส่วน7เลยต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะครับ ดังนั้นบรรทัดที่1ก็จะได้เศษ2ส่วน7คูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนนะครับ บวกกับเศษ9ส่วน14นะครับเศษ9ส่วน14ไม่ต้องทำอะไรนะครับ พอได้ตัวนี้เสร็จนะครับ บรรทัดที่2ก็คูณกันปกติครับ2คูณ2นะครับ ได้4ได้4นะครับ7คูณ2ได้14นะครับ ก็ได้เศษ4ส่วน14บวก เศษ9ส่วน14เหมือนเดิมนะครับเศษ9ส่วน14ไม่ได้ทำอะไร ต่อไปนะครับพอได้ แบบนี้เสร็จบรรทัดที่3ก็เอาเศษบวกกันครับเพราะส่วนเท่ากันแล้ว เราก็จะได้ส่วนที่เท่ากันแล้ว14 14นะครับ เราก็สามารถบวกกันได้แล้ว ก็เอาตัวเศษบวกกันครับก็คือเอา4บวกกับ9ได้13นะครับส่วนเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเอาส่วนมาบวกกันนะครับส่วนเป็น14เหมือนเดิม ก็จะได้เศษ13ส่วน14นะครับนี่คือหลักการบวกเศษส่วน ต่อไปนะครับขั้นตอนที่2ก็คือ ต้องนำผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนที่1นะครับ ไป คูณกับ1เศษ8ส่วน13นะครับเราก็จะได้เศษ 13ส่วน14คูณกับ1เศษ8ส่วน13นะครับ การคูณทีนี้การคูณเศษส่วนนะครับ การคูณถ้ามีจำนวนคละต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นจำนวนคละ ต้องทำให้เป็นเศษเกินทำเป็นเศษเกินยังไง ให้เอา13นะครับ ตัวด้านล่างหรือตัวส่วน เอาส่วนคูณกับจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มคือ1 13คูณ1ได้13นะครับเสร็จแล้วเอาไปบวกกับเศษนะครับเศษคือ8 13บวก8ได้21นะครับดังนั้นเลยได้เป็นเศษ21ส่วน13นะครับ นี่คือที่มานะครับ ของเศษ21ส่วน13ก็คือการทำตัวนี้ จำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ ส่วนตัวข้างหน้าก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องทำอะไรเศษ13ส่วน14นะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดที่2ก็ การคูณนะครับก็คูณกันได้ปกติถ้าตัดทอนได้ให้ตัดทอนนะครับข้อนี้ตัดทอนได้นะครับ13ตัดกับ13ใช้ไม่13นั่นเองนะครับ13 1เป็น13 13 1เป็น13นะครับ เราก็จะได้1 1หรือค่อยเขียนก็ได้นะครับเขียนทีเดียว ต่อไป14กับ21นะครับตัดทอนก็ได้โดยใช้แม่7นะครับแม่7 7 2 14 7 3 21นะครับเสร็จแล้วหมดแล้วข้างบนก็จะเหลือ เศษ1ส่วน2นี่นะครับตัวนี้คือเศษ1ส่วน2คูณ เศษ3ส่วน1นะครับ นี่นะครับเศษ1ส่วน2คูณเศษ3ส่วน1นะครับก็เขียนมาก่อน ถ้าใครเข้าใจแล้วก็จะ คูณกันไปเลยก็ได้นะครับ คุณตัดตอนให้ดูใหม่13 1 13 13 1 13 7 2 14 7 3 21นะครับ ก็จะได้เศษ1ส่วน2คูณกับเศษ3ส่วน1ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ข้ามไปขั้นตอนที่3บรรทัดที่3ได้เลยนะครับ ตัดขั้นตอนนี้ทิ้งไปได้เลยก็ได้นะครับข้ามไปเลยเช่นก็เอา1คูณ3ได้3เอา2คูณ1ได้2ข้ามมาขั้นตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ข้ามมาบรรทัดนี้เลย ต่อไปนะครับ ก็ เป็นเศษเกินนะครับ เศษ3ส่วน2เป็นเศษเกิน ก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ ทำเป็นจำนวนคละยังไงก็ เอา2นะครับ2เท่าไหร่ได้3 2นะครับ1ตัวนี้นะครับ2เท่าไหร่ได้3 2 1 2นะครับ แต่อยากได้3เลยเหลือเศษ1นะครับเราอยากได้3แต่ได้แค่2เหลือเศษ1ส่วน เหมือนเดิมครับส่วน2ก็เลยตอบ1เศษ1ส่วน2นะครับ ต่อไป ข้อ3วงเล็บเปิดเศษ วงเล็บเปิด6ลบเศษ3ส่วน11วงเล็บปิด คูณ2เศษ4ส่วน9นะครับ ขั้นตอนที่1ก็ทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมนะครับในวงเล็บก็คือ6ลบ เศษ3ส่วน11การลบก็เหมือนกันกับการบวกครับต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน6นะครับ6ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มมีส่วนเป็น1นะครับ ดังนั้นเขาเลยใส่ส่วนให้มันเพื่อที่จะให้ เห็นว่าส่วนมันเป็น1ลบกับเศษ3ส่วน11นะครับ เราดูตัวส่วนครับทีนี้ไม่เท่ากันนะครับ1กับ11ตัวส่วนไม่เท่ากันทำไง ก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ อันนี้ง่ายนะครับ ก็ดู11เลยทำส่วนให้เป็น11ได้นะครับ1โดยการคูณ11ดังนั้น ส่วนตัวนี้เป็น11อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรดึงมาลงมาได้เลย ตัวนี้นะครับดึงลงมาได้เลย ส่วนเศษ6ส่วน1นะครับ ทำส่วนให้เป็น11โดยการคูณ11ทั้งเศษและส่วนนะครับเพราะ1คูณ11ได้11ดังนั้นก็จะได้ เศษ6คูณ11นะครับส่วนด้วย1คูณ11นะครับคูณ11ทั้งเศษและส่วน เศษ3ส่วน11ก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องทำอะไร ต่อไปเราคูณกันปกติครับบรรทัดที่3 6คูณ11ได้66 1คูณ11ได้11นะครับ เราก็จะได้ตัวส่วนที่มันเท่ากันแล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรดึงลงมาเพราะมันเป็น11อยู่แล้วนะครับ เมื่อมันเท่ากันแล้วเราก็ลบกันได้แล้วนะครับ เอาเศษลบกันครับ66ลบ3ได้63นะครับ ส่วนคงเดิมก็คือ11นะครับ ต่อไป ไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละเพราะเราต้อง เอาไปคูณกับ2เศษ4ส่วน9ก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินอยู่ดีดังนั้นครูจะตัดตัวนี้ทิ้งไปนะครับไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละ เอาแค่เศษ6ส่วน11นะครับ ไปขั้นตอนที่2เลยนะครับ หรือใครจะทำเป็นจำนวนคละก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนสะดวกเลย ขั้นตอนที่2ก็นำ เศษ63ส่วน11นะครับตัวนี้ครูไม่เอา เพราะครูไม่ทำเป็นจำนวนคละครูก็จะได้เศษ นำเศษ63ส่วน11เศษ63ส่วน11คูณกับ2เศษ4ส่วน9นะครับ ตรงนี้ก็จะ ไม่เอาเหมือนกันนะครับ ส่วนนักเรียนจะทำเป็นจำนวนคละก็ได้นะครับถูกเหมือนกันนะครับ เศษ63ส่วน11นะครับคูณกับ2เศษ4ส่วน9นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราทำเป็นจำนวนคละเราก็ต้องทำเป็นเศษเกินอยู่ดีนะครับได้เศษ63ส่วน11อยู่ดีนะครับตรงนี้ ดังนั้นครูเลยไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละนะครับในตรงนี้ ต่อไปนะครับ2เศษ4ส่วน9ต้องทำให้เป็นเศษเกินนะครับ ก็เอา9คูณ2นะครับ9คูณ2 9 2เป็น18นะครับบวกกับ4นะครับ18บวก4ได้22นะครับ ก็จะได้เศษ22ส่วน9ตอนแรกก็ได้เศษ63ส่วน11คูณ เศษ22ส่วน9นะครับ ต่อไป เท่ากับ ตัดทอนได้นะครับ ตัดทอนได้ โดยเอา63กับ9ตัดทอนกันนะครับโดยใช้แม่9 9 1 9 9 7นะครับเป็น63 11กับ22นะครับใช้แม่11 11 1 11 11 2เป็น22นะ ข้างบนก็จะเหลือ7นะครับ เศษ7ส่วน1นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเศษ2ส่วน1นะครับ หรือใครจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้นะครับตัดทิ้งไปเลย ข้างบนเหลือ7คูณ2นะครับ ข้างล่างเหลือ1คูณ1ก็เอามาเลยครับ7คูณ2ข้างล่าง1คูณ1ก็ได้1ไม่ต้องเอามานะ หรือใครจะ7คูณ2ก็ได้14นะครับดังนั้นตอบ14นะครับข้อนี้ส่วนเป็น1ไม่เอานะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ14นะครับ ต่อไป มาดู แบบฝึกหัดที่จะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือโจทย์ปัญหา การ คูณการหารเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 49 นะครับครูจะให้นักเรียนทำหน้า 49 นะครับ กับหน้า 50 นะครับ หน้า 49 ครูจะ ยกตัวอย่างจะเฉลยให้ดูเลยนะครับจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลย จะให้นักเรียน ลอกลงไปนะครับหน้า 49 แล้วก็ทำเองในหน้าที่ 50 นะครับ มาดูข้อ 1 หน้า 49 กันนะครับ ค่ายพักแรมแห่งหนึ่งมีลูกเสือและเนตรนารีรวมกัน 342 คน เป็นเนตรนารี เศษ2ส่วน3ของจำนวนนักเรียนที่พักแรมทั้งหมด มีเนตรนารีกี่คนนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นตอนแรกก็คือต้องวิเคราะห์โจทย์นะครับขั้นตอนที่2ก็คือต้องวางแผนนะครับตอนที่3ก็คือการแสดงวิธีทำแสดงวิธีการหาคำตอบนั่นเองนะครับและขั้นตอนที่4ก็คือตรวจสอบคำตอบนะครับ แต่หลักๆแล้วนักเรียนก็ ที่นักเรียนต้องทำ ก็คือ การวิเคราะห์โจทย์นะครับแล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำนะครับที่สำคัญหลักๆนะครับขั้นตอน ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ทำ เป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะครับวิเคราะห์โจทย์แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ว่าจะใช้วิธีใดในการหาคำตอบนะครับ วิเคราะห์โจทย์โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง ก็คือณ ค่ายพักแรมนะครับมีลูกเสือและเนตรนารีรวมกันเรารู้ ลูกเสือเนตรนารีนะครับรวมกัน312คน เป็นเนตรนารีนะครับเศษ2ส่วน3ของ จำนวน นักเรียนที่พักแรมทั้งหมด ก็คือเป็นเศษ2ส่วน3ของคือคูณอะไร คูณจำนวนนักเรียนที่พักแรมทั้งหมดก็คือคูณ342นั่นเองนะครับ เขาถามว่ามีเนตรนารีกี่คนก็คือมีเนตรเป็นเนตรนารีเท่านี้นั่นเองนะครับก็คือเอาตัวนี้มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยนะครับ แค่นี้นะครับการวิเคราะห์โจทย์ เราก็จะได้ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เศษ2ส่วน3คูณ312เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับวิธีทำก็ ดูจากประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ เศษ2ส่วน3มาจากไหนก็ เอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับ ใน เฉลยที่ครูเอามาเขาเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ ค่ายพักแรมแห่งหนึ่ง มีลูกเสือและเนตรนารีรวมกัน342คนนะครับ เป็นเนตรนารีเศษ2ส่วน3ของจำนวนนักเรียนที่พักแรมทั้งหมด มีเนตรนารีกี่คนคือสิ่งที่โจทย์ถามก็ บรรทัดที่3ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับมีเนตรนารีกี่คนก็เอามาจากประโยคสัญลักษณ์เลยครับ เศษ2ส่วน3คูณ342เท่ากับอะไรแล้วก็หาออกมานะครับ ข้อนี้นะครับเป็นการคูณ ตัดทอนได้นะครับ ตัดทอนได้ ตัดทอนยังไง ใช้แม่3นะครับตัดทอนกับ3กับ342นะครับ ตัดทอน3 1 3นะครับ3เท่าไหร่ได้3เท่าไหร่ได้3ตัดทีละตัวก็ได้นะครับ3 1 3 3เท่าไหร่ได้4 3 1 3เหลือเศษ1นะครับ1เอา2มาเขียนต่อเหลือเศษ1ทดไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ เราอยากได้4แต่3 1ได้แค่3เหลือเศษ1ต่อไปเอา2นะครับ2ตัวนี้นะครับมาต่อกลายเป็น12 3เท่าไหร่ได้12 3 4นะครับ12ก็จะได้2คูณ114นะครับ ส่วนเป็น1ไม่เอามานะครับก็จะได้2คูณ114ต่อไป ก็จับคูณกันครับ2คูณ114ก็ได้228นะครับดังนั้นตอบ มีเนตรนารี228คนนะครับ ต่อไปข้อ2 ขวดใบหนึ่งบรรจุน้ำผลไม้ 1,000 มิลลิลิตร ปริมดื่มน้ำ ดื่มไปนะครับ เศษ3/8ของขวด ปริมดื่มน้ำผลไม้ไปแล้วกี่มิลลิลิตรนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ ก็มา วิเคราะห์โจทย์นะครับ วิเคราะห์โจทย์กัน ปริม สิ่งที่โจทย์ถามวิเคราะห์จากสิ่งที่โจทย์ถามก็ได้ปริมดื่มน้ำผลไม้ไปแล้ว กี่มิลลิลิตร ปริมดื่มน้ำผลไม้ไปจากตรงนี้นะครับ ปริมดื่มไปเศษ3/8ของก็คือคูณนะครับของขวดในขวดมี 1,000 มิลลิลิตรก็คือคูณ 1,000 นั่นเองนะครับปริมดื่มน้ำผลไม้ไปแล้วกี่มิลลิลิตรก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะหาได้จาก เศษ3/8คูณ 1,000 เท่ากับสี่เหลี่ยมเท่ากับช่องว่างนั่นเองนะครับ พอเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จก็แสดงวิธีทำครับ ขวดใบหนึ่งบรรจุน้ำผลไม้นะครับบรรทัดที่ 1 1,000 มิลลิลิตร บรรทัดที่ 2 ปริมดื่มน้ำไปเศษ3/8ของขวด บรรทัดที่ 3 ก็คือสิ่งที่โจทย์ ถามหานะครับ ปริมดื่มน้ำผลไม้ไปแล้ว กี่มิลลิลิตร ก็คือเอามาจากประโยชน์สัญลักษณ์เลยนะครับ แล้วก็มาหาคำตอบกันนะครับ ตัดทอนได้นะครับ8กับ 1,000 ใช้ไม่8นะครับ8 1 8 8เท่าไหร่ได้10เอาตัดทีละตัวนะครับ ตัดตัวไหนได้ก็ตัดไปก่อนนะครับ8เท่าไหร่ได้10 8เท่าไหร่ได้1ไม่มีนะครับครูเลยเอาเป็นหลักตัดไปกลายเป็นหลัก10เลยนะครับ8เท่าไหร่ได้10 8 1 8นะครับ8 1 8 8เท่าไหร่ได้0 8 0ได้0 8เท่าไหร่ได้0 8 0ได้0เอาใหม่ เหลือเศษนะครับลืม8เท่าไหร่ได้10เอาใหม่เลยนะครับ เมื่อกี้ครูลืมว่ามีเศษ8 1 8 8เท่าไหร่ได้10 8 1 8นะครับเศษเท่าไหร่ทดนะครับเศษ2เพราะเราต้องการ10แต่ได้แค่8เศษ2นะครับ ต่อไปเหลือ0เติม0ลงไปเป็น20นะครับ8เท่าไหร่ได้20 8 2นะครับ16แต่เราอยากได้20นะครับก็เหลือเศษ4นะครับ เพราะมันได้แค่16เศษ4เหลือ0อีกตัวหนึ่งนะครับเติมเข้าไป ก็กลายเป็น40 8เท่าไหร่ได้40 8 5 40นะครับ ถ้านักเรียนตัดทอนทีละตัวไม่เป็นก็ลองตั้งหารดูก็ได้นะครับเอา 1,000 หารด้วย 8 นั่นเองนะครับ 8 ตัวเลยที่ 10 8 1 8 ลบกันเหลือ 2 นะครับดึง 0 ลงมานี่เป็น 20 ตัวนี้นั่นเอง8เท่าไหร่20 8 2 16 นะครับลบกันเหลือ 4 ดึง 0 ลงมากลายเป็น 40 ตัวนี้นั่นเอง8เท่าไหร่ได้40 8 5 40 ก็ได้ 125 นะครับ ดังนั้นก็จะได้3คูณ125นะครับ3คูณ125 3คูณ125ก็ได้เท่ากับ375นะครับตั้งคูณ125คูณ3 3 5 15ทด1 3 2เป็น6บวก1เป็น7 3 1เป็น3 375นะครับดังนั้นข้อนี้ตอบปริมดื่มน้ำผลไม้ไปแล้ว375มิลลิลิตรนะครับ ต่อไป ครูจะ ทำให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็ให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะครับ ข้อ3นะครับลุงซื้อที่ดินปลูกบ้าน150ตารางวาแบ่งทำสนามหญ้าเศษ7ส่วน20ของที่ดินทั้งหมดมีสนามหญ้ากี่ตารางวานะครับ ก็วิเคราะห์โจทย์แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือมีสนามหญ้ากี่ตารางวาสิ่งที่เรารู้ก็คือสนามหญ้า เศษ7ส่วน20ของที่ดินทั้งหมด เศษ7ส่วน20ของที่ดินทั้งหมด ของก็คือคูณนะครับที่ดินทั้งหมดก็คือ150นะครับ150ดังนั้น มีสนามหญ้าเศษ7ส่วน20คูณ150นั่นเองนะครับได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมานะครับ วิเคราะห์อย่างนี้นะครับ ต่อไปวิธีทำนะครับ ก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานะครับลุงซื้อที่ดินปลูกบ้าน150ตารางวาบรรทัดที่1บรรทัดที่2แบ่งทำสนามหญ้าเศษ7ส่วน20ของที่ดินทั้งหมดนะครับ มีสนามหญ้า สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับมีสนามหญ้า เศษ7ส่วน20คูณ150นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ หาคำตอบออกมานะครับการคูณนะครับก็ ถ้าตัดทอนได้ก็ตัดทอนนะครับ ตัดทอนได้นะครับตัด0ก่อนนะครับมี0ตัด0 0ตัด0เหลือ2กับ15 2ตัดกับ15ไม่ได้นะครับ2ตัดกับ7ก็ไม่ได้ดังนั้นเลยจับคูณกันนะครับข้างบนเหลือ7คูณ15ข้างล่างเหลือ2นะครับ ข้างบนนะครับข้างล่างเหลือ2ข้างบนคูณกันนะครับ7คูณ15อันนี้เขาลัดขั้นตอนนะครับ7คูณ15ได้ ตั้งคูณนะครับ15คูณ7 7 5 3 5 ใส่5ทด3 7 1 7บวก3เป็น10นะครับได้105ได้เศษ105นะครับ ส่วน2นะครับซึ่งมันเป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ตั้งหารดูนะครับ หรือจะ คิดในใจก็ได้นะครับ2เท่าไหร่ได้105ตั้งหารเลยดีกว่า เลขมันเยอะนะครับ105หาร2 2เท่าไหร่ได้10 2 5เป็น10นะครับลบกันเหลือ0 1 5ลงมา2เท่าไหร่ได้5 2 2 2นะครับเป็น4ลบกันเหลือ1นะครับดังนั้น ได้52นะครับเศษ1นะครับ เศษ1ส่วนอะไรส่วน2นะครับ ส่วน2ดังนั้นตอบ มีสนามหญ้า52เศษ1ส่วน2ตารางวานะครับ52เศษ1ส่วน2ตารางวานะครับ นี่คือการ แก้โจทย์ปัญหานะครับเรื่องการคูณการหาร เศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ให้นักเรียนศึกษาตัวอย่าง ตามที่คุณครูพาทำนะครับหรือตามที่คุณครูเฉลยนั่นเองนะครับถ้านักเรียนต้องการดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับให้ ไปดูในหนังสือเรียนได้นะครับ เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณ การหารเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนได้นะครับ สำหรับ ข้อที่เหลือนะครับการบ้าน ให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดในหน้าที่50นะครับเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า50ทำข้อที่เหลือนะครับ3ข้อข้อ4ข้อ5และข้อ6นะครับให้นักเรียนทำ3ข้อเป็นการบ้านนะครับ4 5และ6วิธีทำก็เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำแล้วก็หาคำตอบออกมานะครับ แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ คุณครูก็มีแค่นี้นะครับ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ